ผืนนี้สีม่วงดอกมะเขือค่ะนะคะ เรียกว่าผ้าทำมือจากจังหวัดสุโขทัยนะคะ งานแบบนี้นะคะเหมือนการปักได้ลงไปบนตัวผ้าทั้งผืนค่ะ และมีการหยอดสีต่างๆนะคะ ผืนนี้หยอดสีถึง ห้า สีนะคะ ตัวประกอบองค์ประกอบของตัวซิ่นนะคะ ซึ่งถือว่าคนทอขยันมาก แล้วก็ด้นหัวซิ่นนะคะ แบบนี้ด้วยนะคะ แล้วก็การให้สีสันค่อนข้างสดใสลายบริเวณที่เป็นเครือขอค่ะ จะมองไกลๆแล้วเด่นมากบริเวณนี้ค่ะ เด่นจริงๆ เชิงลาย สิบสอง หน่วยตัดค่ะ ผืนนี้ใช้เวลาทำ สอง เดือนค่ะ ราคา เจ็ดพัน บาท ซึ่งรวมค่าต้นทุนรวมค่าแรงแล้วขาย เจ็ดพัน บาทเท่านั้นนะคะคุณ ทำไมผ้าถึงแพง เพราะว่าเป็นผ้าปักมือทั้งผืนค่ะ ใส่ ยี่สิบ ปีสีสันไม่เปลี่ยนลายไม่เปลี่ยนเลยนะคะ สนใจทักถามไถ่เข้ามาได้ค่ะ ย้ำว่าราคาแค่ เจ็ดพัน เท่านั้นนะคะ คุณรินมีหมายเลขโทรศัพท์ให้แล้วกดสามเหลี่ยมทางด้านขวามือด้านล่างนะคะ สอบถามเข้ามาได้ค่ะ ยินดีตอบทุกคำถามค่ะ และฝากติดตามเพจผ้าทอภาคเหนือ by ครูรินด้วยนะคะ มีผ้าใหม่ๆให้ทุกท่านคอยติดตามทุกวันค่ะ ผ้าสวยๆแบบนี้นะคะ มีมาให้เสมอๆ สวัสดีค่ะ